เลโอเนลเมสซี่ประกาศนะครับอยากคว้าแชมป์ลีกเอิงกับสโมสรเปแอสเช่นะครับ เรียกได้ว่าอยู่เป็นนะฮะ <laughs> เพราะว่ามีรายงานออกมานะครับว่าลูกพี่เมสซี่เนี่ยได้กลับไปซ้อมกับทีมอย่างปกติแล้วนะครับก็มีเผยภาพออกมาให้เห็นกันอยู่นะครับใน Twitter นะครับเป็นภาพที่ยิ้มอ่อนนะฮะ ร่วมซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมนะครับโดยก่อนหน้านี้เนี่ยก็ต้องบอกว่ามรสุมเลยช่วงไม่กี่วันนี้เองอาอาทิตย์ที่ผ่านมานี่เองเรียกได้ว่าเป็นสัปดาห์นรกของพี่เมสซี่เลยก็ว่าได้หลังจากที่ทีมแพ้มานะครับแล้วก็ถูกผู้จัดการทีมนั้นโกรธจัดเลยริบวันหยุดนะฮะคือสั่งยกเลิกวันหยุดของนักเตะทั้งทีมเลยนะครับไม่แน่ใจว่าผู้จัดการโมโหหรือว่าเอ็มบัปเป้โมโหนะ <laughs> เลยสั่งให้ยกเลิกวันหยุดนะฮะกลายเป็นว่าพี่เมสซี่เนี่ยที่ได้นัด งานนอกไว้แล้วนะครับที่จะต้องไปเป็นทูตให้กับประเทศซาอุเนี่ยงานเข้าไปเต็มๆครับเลยก็โดนโอ้โหสวดไล่หลังมาเลยนะฮะทั้งปรับเงินก็ดีนะครับรวมถึงมีแฟนบอลของ เปแอสเช เนี่ยก่อม็อบขับไล่เขาอีกนะครับโอ้โหวุ่นวายอีลุงตุงนางมากเลยสัปสัปดาห์นรกของเมสซี่นะฮะซึ่งล่าสุดเนี่ยฟาบริซิโอโรมาโน่นะครับก็ได้ออกมารายงานนะครับว่าเมสซี่เนี่ยได้บอกว่าเขายังไม่ได้ตัดสินใจเกี่ยวกับอนาคตใดๆเลยทั้งสิ้นนะครับเขาต้องการที่จะโฟกัสในการพาเปแอสเชเนี่ยคว้าแชมป์ลีกเอิงก่อนนะครับหลังจากนั้นค่อยว่ากันนะฮะโดยอีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจก็คือว่าสโมสรอาฮิลานะครับที่เป็นตัวท็อปของซาอุเขาเนี่ย ก็ได้ยื่นข้อเสนอก้อนโตให้เมสซี่พิจารณามาแล้วจริงๆนะครับเป็นจำนวนเงินค่าเหนื่อยสี่ร้อยล้านยูโรต่อปีนะฮะ วางอยู่บนโต๊ะเรียบร้อยแล้วนะครับตั้งแต่เดือนเมษายนนะครับซึ่งไม่รู้ว่าเมสซี่ว่ายังไงนะครับน่าจะวางไว้อยู่อย่างนั้นนะฮะยังไม่ได้มีการ ปฏิกิริยาใดๆโต้ตอบมาจากแคมป์ของเมสซี่ของนักเตะนะครับข่าวนี้ยังเงียบอยู่นะครับ และสุดท้ายเนี่ยก็คือทางบาร์เซโลนานั่นเองที่ ต้องการที่จะได้ตัวเมสซี่กลับไปรวมถึงเมสซี่ก็อยากที่จะกลับไปอยู่บาร์เซโลนาเหลือเกินนะครับถึงขนาดมีข่าวมาว่าเมสซี่เนี่ยยอมลดค่าเหนื่อยตัวเองลงถึง สองถึงสาม เท่าเลยทีเดียวเพื่อที่จะได้กลับไปอยู่กับบาร์เซโลนานะครับบาร์เซโลนาก็ไม่ได้ยอมไม่ได้ให้เมสซี่เนี่ย พยายามอยู่ฝ่ายเดียวทั้งเขาก็พยายามอย่างหนักเหมือนกันนะครับคือทั้งเคลียร์นักเตะออกไปพยายามที่จะขายนักเตะออกไปขาย ช่องทีวีของตัวเองนะเพื่อที่จะได้เงินเนี่ยจะได้เข้ากับกฎ Financial Fair Play ให้ได้นะครับทั้งเขาก็พยายามอย่างหนักเหมือนกันนะครับแต่บาร์ซ่าเนี่ยก็ออกมายอมรับนะครับว่าเหนื่อยเหลือเกินว่าคงเป็นเรื่องที่ยากมากๆที่จะทำให้มันพอดีกับ กฎ Financial Fair Play ได้ที่จะสามารถนำเมสซี่กลับมาได้เนี่ยยากมากจริงๆถึงขนาดที่ว่าจะต้องไปขอร้องให้กับทางลาลิก้าเนี่ยอารมณ์อร่วยให้เลยนะครับเพื่อที่จะนำเมสซี่กลับมาอยู่กับทีมนะครับ ยังไม่รู้เลยนะครับตอนนี้เมสซี่เนี่ยว่าจะเป็นยังไงครับอนาคตของเขาครับสำหรับดาวเตะแชมป์โลกคนนี้นะครับอนาคตมืดมนเหลือเกินครับก็ต้องเอาใจช่วยต่อไปนะครับสำหรับแฟนๆของเมสซี่นะครับ